วงล้อครั้งที่แล้วเอาจริงป่ะพี่เพิ่งรู้นะว่ามันเป็นแรดล้วนๆเฮ้ยมันเร็วขึ้นด้วยว่ะ
ตั้ม ตัวละครที่พี่วีได้ Chicken V
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว มึงกวนตีนกูปะเนี่ย
แสดงว่าผมเนียนไอ้ต้องเต็มที่นะเพราะเราชนะมันมีรางวัล
อ่ะ
challenge อะ
หนึ่งแสนให้กับสตรีมเม
แสนดาวเออ
เออหนึ่งสตรีมเมอร์หัวร้อนอะไร
อร์เออ
ลุยเลยดีกว่ามะ
ไอ้ไม้ถ้ามึงพลาดนะ
เออ
กูจะจับมึงแต่งเซเลอร์มูนเองโอเคแล้วของพี่เลย
ฮีโร่ของแอดวีอุ้ยเลยแลนมาแล้วน่าเสียดายมากอุ้ยหนักกว่าแลนอีก
สวัสดีครับ
เฟต้านี่นะ ห้ามคิวป้ามึงดิโอ้ยเอาจริงนะต่อให้รางวัลมึงให้กูสิบล้านอ่ะกูก็ไม่ดีใจเลยยังไงกูก็แตกอ่ะ
เอา
โอ้เจอแวนเฮเลน
นาคอน
ใช่ด้วยเยี่ยแวนเลยมันดูแข่งมาหมูฟอเรนอุ้ยมีแรดด้วย
โอ้ย มึงว่ามันดักกูป่ะ
แม่งอยู่
แต่มันทำผมเอามาดีมึงเชื่อมันมาพี่อะค่ะกูเชื่อพี่เบื่อ
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย
พี่กูตื่นเต้นมาก
กูเสียวไอ้สัตว์เราขอชนะได้ไหม เฮ้ยพันหนึ่งเองไอ้สัตว์มึงเดียวไปมึงเดียวไปโอ้โหไม่เชื่อ
ไอ้ฟูโอเค ผมไม่เชื่อ
ไอ้ พี่วีเองพี่สี่หมื่นให้มันหกหมื่น
ได้ได้
อ่ามึงไม่ได้หรอกกูให้มึงเจ็ดเลยอ่ะไอ้ไม้
อ่ะพูดเองนะพูดเองนะพูดเองนะ
กูให้มึงเจ็ดเลยถ้าได้มึงเอาไปเจ็ดเลย
พูดเองนะ
เฟซส่วนตัวนะเผื่อลืม
เอางี้เอางี้ไหมเอางี้ป่ะเพื่อแสดงความรักต่อมึงถ้ามึงได้นะมึงเอาไปแสนเลย จะตั้งใจทำให้เต็มที่แบบว่ากูไม่เชื่อว่ามันได้ไป
ไม่ใจเลย
ขอให้ฝั่งตรงข้าม เอ เอฟ เค สาธุ มันยากอะมันห้ามตายห้ามฆ่ามึงบ้าหรือเปล่ากูเผลอพ่นใครตายนี่ชิบหายเลยเนี่ย
ที่มันไอ้นี่บ่อย first pick ไปเลย
เออ
นาคอสปะตัวเรา meta สุด
นาคอสนาคอสนาคอสนาตาย่านี่มึง
อืม
ได้เวลาของฮีโร่ฮีโร่
เก็บไว้ก่อน โอ้โหเจอแวนเฮเลน
นาคอน
เหี้ยดูดูแข่งมาแน่นอน ใช่ด้วยเหี้ยแวนเลยมันดูแข่งมามัน
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ดูแข่งมาหมูฟอเรนหวานเจี๊ยบอุ้ยมีแรดด้วย
แล้ว
กูว่ามันรู้อ่ะมันกดแล้วใส่กูอ่ะ
ขอเจอฮีโร่ป่าขอดูเอ็กโก้ไอ้สัตว์
มึงว่ามันดักกูป่ะ
ผมว่าดัก
ไอ้เหี้ยโดนลูกเพจดับฝัน
แสนดาวเลยนะเว้ยแล้วแต่พวกมึงจะคิดถ้าพวกมึงรู้ว่ากูเป็นใครมันสามารถดิวหลังไม้ได้
เหลืออีกสิบ
แต่ที่ผ่านมามันมีคนพยายามดิวทุกครั้งแล้วแม่งไม่เคยดิวได้เลย
โอ้โหแม่งแบบไอ้เหี้ยแค่เมื่อกี้ถ้าถ้าสมมติว่าไม่ไม่มีแวนกับเฮเลนทุกคนมันยังพอใช่ปะ
พอพอพอลุ้นเนาะ
ไอ้เหี้ยสองตัวนี้แม่งนรกจริงแล้วก็ลืมแบร์ไปเลยแบร์แบร์แบทแมน
เออหน้าแบนแวนไอ้ลอเรียมันจะโดนหนักมันมีแต่รองเท้าไงมันต้องลงไปช่วยหนักๆอ่ะมึงก็ต้องช่วยเคลียร์ไอ้ไม้
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
ขอซิกแซกพีไป let's go
ไป
ใครผ่านะลุย
วู้ ขอของอิสระโอเคกูเอาไป carry
เกมฟิวแทง
เฮ้ย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เราเราต้องตัดบัฟตัวเองเพราะว่าป่าเรายืนบ่อสามนาทีพี่
อ๋อ โอ้โห
พี่วีช่วยตัดฟ้าเลยพี่
อ่ะปั๊บปั๊บปั๊บมึงเอาใช่ไหม
ผมเอาผมเอาผมผมน่าจะเก่งสุดกันแป๊บนึงนะครับ
โอเคผมน่าจะเก่งสุดไอ้สัส
นี่เราเราเราต้องยืดหยุ่นเราต้องยืดหยุ่นป่าเรายืนบ่อสามนาทีเราก็ไอ้นี่เลย ขอเท้ารถคุณดาวสามข้างได้ไหมครับ
เออโอเคเดี๋ยวกูเคลียร์กลางเฮ้ยแต่มันมีมันมีจุดอ่อนเป็นแรดอยู่
ได้ออกไปเลยน้องขอแค่เป็นรองเท้าหกข้าง สวยสวยสวย
พี่เรา
เฮ้ยมึงอย่ามาใกล้เดี๋ยวมึงตายนะ
ไอ้ใครมาไอ้ไอ้ดีกูวะ
ไอ้ไม้กูว่าแรดเป็นว่ะ
จริงเหรอ
<laughs> กูดูทรงละกูดูทรงละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
พี่มันไม่เป็นมันไม่เป็น
มามามีนี่มีนี่
ผมมาผมมาผมมา
เออนั่นแหละเวทปากให้หมดสวยพี่สวยฟอร์เรนใครจะไปไล่กับมึงไปละ เฮ้ยฟอร์เรนมันเดินตามมาด้วยว่ะ เอาจัด
เฮ้ยเฮ้ยพี่ว่าพี่พี่ฟอเรนไหวถ้าไม่มาเนี่ยจับแม่งเลย
แต่มันทำผมเอามาดีมึงเก่งอ่ะมันมาพี่อะค่ะกูเชี่ยเกือบ
เฮ้ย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 ไอ้
ร้อย
ไอ้สัตว์ที่กูตื่นเต้น
เหี้ย กูเสียวไอ้สัตว์
ไอ้
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ฆ่าใจ
แม่งเอ้ย
เกือบไอ้เกือบเกือบแล้วมึง
กูรู้ที่ตะตุ่มเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ ดีผมได้ค่ะไอ้เหี้ย
กูพ่นไว้สนานเลยเวน
คุณต้องห้ามใจตัวเองด้วยสิครับ
แล้วมึงแล้วตัวกูมันคุมไม่ได้กูคุมไม่ได้
ได้พี่ ได้
กูพ่นแล้วพ่นเลยไอ้สัตว์
มาเนี่ยเหี้ย มึงเก่งเหรอฟอร์เรนมึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอโอเคมันเก่งจริงขนาดกูเวลสี่ ไป
เฮ้ยเก่งตุ๊ปเปอร์เก่งตุ๊ปเปอร์เก่งตุ๊ปเปอร์
เก่งทุกคน
เฮ้ยพี่ไปช่วยตีหน่อยอย่าหลอนดิตีได้อย่าหลอนตีได้
ทีเหี้ยแล้วมันจะตายสัตว์เดี๋ยว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเราไปช่วยร่างเยอะๆ
เฮ้ยยื้อไว้หนึ่งอาทิตย์นาตาย่าป่าได้ออกมาแล้ว ตอนนี้กูต้องฟาร์มสู้กูต้องฟาร์มสู้
เออ เอา
นี่เหมือนกูเป็นป่าอะไรเงี้ยตอนนี้
เพื่อการเงินที่ดี
เออมึงก็โลมไงโลมในนามไง
ตีหนาพี่ตีหนา
ใจร้าวนายห้ามตายอย่าลืม
เออใจร้าวออกมาเดี๋ยวตาย
เก็บเก็บเก็บ skill ไว้หนีไว้นะใจร้าว
การตายการ
ได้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 
กดหัวร้อนตีบุงแม่งเลย
ตาย ตายคือมันไอ้นี่เลยนะมันอะไรอ่ะ มันยืนบ่อเลยนะเว้ย
มามามา
แสนหนึ่งแสนหนึ่งพี่แสนหนึ่งแสนหนึ่ง
นี่ครับนี่ครับหลบหลบเอ้ยใจร้าวได้ได้
พี่มาพี่มาพี่มา
เออ
สวยสวยสวย
เก่งตุ๊บ
กระโดดขี่หัวแม่งเลยสาดมาเด้อ่ะอันติกูเหรอก็มาลำกูในป้อมสิก็มาลำกูในป้อมสิ
ไอ้ไม้ไอ้ไม้ มึงช่วยร่างเยอะๆด้วย
มาลำกูในป้อมสิเนี่ยไอ้เหี้ยหุ้ยเชี่ยฟอนจะตายฟอนจะตาย
ช่วยร่างเยอะ ช่วยร่างเยอะช่วยร่างเยอะช่วยร่างเยอะ
วัวแลนไก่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 
ช่วยร่างเยอะนาตายากี่นาทีวะสามให้เอาเต็มตัวอย่าเพิ่งออกมารอก่อน
นายาได้ออกแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ้าวกี่นาทีอะ
ฟอร์เรนเดอร์ผมกด สามนาทีออกแล้วพี่
ออกมาเลยออกมาเลย
มาดีแล้ว
ไม่แต่ว่าแพ้นี้กูขอนะกูจะเดินเกม
โอ้ยกูยังไม่แรงใช่ไหมเอ้ยมามาพ่อมา เอนโซอยู่ข้างหน้าไหมเอนโซอยู่ข้างหน้า
ไม่ไหวพี่ไหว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 
เฮ้ยสวยนะตรงนั้นน่ะพี่วีอย่าเผลอฆ่านะ
เออเออไม่เผลอไม่เผลอ
เฮีย
โอ้กูไม่มี flicker นี่หว่าโอ้โหไอ้เชี่ยถอยถอยถอยอย่าตายมึงอย่าตายกูตายได้แต่มึงตายไม่ได้
แอบเสียดาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตายได้ตายได้ตายได้
โอเคพี่ผมผมดีผมดีผมดี
พี่ไม้ต้องเก็บแดนไว้ดีตลอด
เออ มึงอย่าเข้าสุดอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มึงไม่จำเป็นต้องฆ่าเข้าใจปะ แต่เราจะชนะยังไงไอ้เหี้ย
มาดิเฮียบอลเลนไอ้สัตว์ กูหลบดอกได้มาดิโง่
แม่ง
แต่ตัวแม่งคนละชั้นหน่อยเฮียเอ้ย
เออมัน ยากแวนนี่แหละ
เออเยี่ยแวนอะตัวดีเลย เฮ้ยกายกายกายพี่มาไหวปะ
ไหวไหว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันจะตายแล้ว
เอนโซกลาง
Your tower has been destroyed.
มันรู้ป่ะพี่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เยี่ยแม่งแฮกแม่ไปเยี่ยแฮก แม่
ให้ให้ให้นาคอสไปเลย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ให้นาคอสไปเลยมึง
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงป่าในน้ำ
นี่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 
ไม่ช่วยนะไม่ช่วยนะ
นาคอสนาคอส
หนีเลยหนีเลย
อ่าไม่ทัน
เอ้า
สรุปมึงลมหรือมึงป่าเนี่ย มึงต้องลม
เอาของลมด้วยเอาของลมด้วย เอาของลมถือว่าไม่ผิดกฎได้อยู่ได้อยู่
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วของขึ้นแล้ว
พอเล่นหายระวังพอเล่นหาย
โอ้ย โอ้ยเอ้ยนาตยาแม่นอยู่
อะไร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 
มาแม่งโอ้โหแม่งเล่นล้างเล่นล้าง
เอ้ยมันจะแห่บนมันจะแห่บนมันจะแห่บน
อะไรคุณลาปิก้าคุณลาปิก้าเจ้าผมคุณลาปิก้าเจ้าผมมึงมาสิมึงมา
มันจะแห่บน
ไปอยู่พี่
มันแห่บน
สิถ้าพอเล่นไม่มากูไม่ลงหรอก
โลไปอยู่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ยตัวตัวกูเดินเร็วจริงเหรอทำไมกูไม่รู้สึกถึงความเดินเร็วเลยวะ
พาสิพี่วิ่งไวบินไวบินไวอุ้ยอะไรตาย
โอ้ยเหี้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
หมดตัวไปเยี่ยแย่แล้วโอเคโอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบได้เล่นสี่คนแล้วเฮ้ยร่างแตกเกิดอะไรขึ้น
อู้
อ้าว
An ally has been
พี่
มึง
defeated.
กลางแล้ว
กูจะตายปะวะกูจะตายปะวะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
กูจะตายปะวะ ไปอ้า
ป้อมเลน Dark ของเรา
เอาป้องมา
อ้า
ถูก
ตายได้พี่
อ้า
โจมตี
ตายได้ต้องแค่ครับฆ่าพี่ตายเลย
ผมมาช่วยอยู่
กดหัวร้อนกดหัวร้อน
You have been defeated.
ทำไมกูไม่ได้ flicker วะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ ฆ่าได้เนี่ยถ้ามันแหลมอ่ะเฮ้ยมาดิมาดิมาดิฆ่าได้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 มา มา
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
ไปไปรอเลี้ยวไป
มาด้วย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 กูกูโดดกูโดดกูโดดแวน
โจมตี
เฮ้ยสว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 ย
กูโดดแวนกูโดดแวน กูตาย
สวย
Enemy
ได้เมจอีกนิดนึง
เฮ้ยสวย
ultimate.
สวยขอสองขอสอง
Shut
เฮ้ยสวย
เออสวย
เดี๋ยวกูกันกลางไว้
เยี่ยม
An enemy has been defeated.
แรดจะขึ้นไปแรดจะขึ้นไปไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ล่างคลิปจะเข้าล่างคลิปจะเข้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอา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 
กูรู้แล้ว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 กูถุยอยู่
ถุยอยู่
เอ้ย damage เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เยี่ยมป้อมแรกมา เอนโซสู้
skill ultimate ยังไม่พร้อม
สู้ได้สู้ได้บนสู้ได้อย่าไปกลัวบนสู้ได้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  ตีป้อมไม่แตกก่อน เกียร์ลองระเบิดสองป้อม
Your team has destroyed a tower.
โน่กูช่วยไม่ได้เดี๋ยวกูตาย
พี่พี่ผมมาไหวไหว
Destroyed.
เดี๋ยวเผื่อข้าวนะพี่ชาย
กูถุยมันได้โง่ๆนะกูถุยแบบธรรมดาเนี่ย
An
ถุยธรรมดา
ถุย
กูได้ได้พี่กูได้
enemy has been defeated.
ไหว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 อันตีออกมาบุ้ม
ถุยโยถุยโยถุยโย
ตาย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 เลยคิว
ไอ้เหี้ยตัวอะไรวะเนี่ย
Enemy has been defeated.
ปิงหนีปิงหนีโอ้ยปิง
แม่งอันตีมาแบบ
ไอ้เหี้ย โคตร ไม่กล้าชาร์จกลัวละ
ไอ้เชี่ยเกือบแล้ว
ช่วยช่วยตีฟ้าฟ้าหน่อยฮาฟู
มาดิไอ้เหี้ยมาดิมึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิ
นัตยานัตยาเคคลิปก่อนเคคลิปเคคลิปกลาง
มาดิ
พี่ให้ให้นาตยาช่วยตีฟ้าฟ้าเนี่ยไหมไม่มี damage
ก่อไฟไงออกยัง
ยังเดี๋ยวฟอสเคก่อนพี่มันแบบว่ามีกูดาวมีกูดาว
ต้องไปช่วยบน แล้วกูได้เลนกลางแล้ว
ผมกันได้อยู่ผมค่ายด้วยทั้งเงี้ย
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
เฮ้ยบุกได้นะบุกได้นะบุกได้นะ
เฮ้ยบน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 
ไหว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 โซโล่ได้เลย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 
อินซิวเออ
An enemy has been defeated.
สวย
ออกของอิสระงั้นก็เป็น เปต้ามันออกอะไรกวะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ดาบสายฟ้าพี่
ดาบสายฟ้า
ผมมาอยู่ล่างให้แล้วกัน
โอ้ทำแอคทำทรงพาสซีฟ
ไอ้เหี้ยตี ตีกับคีปโคตรเหนื่อยเลยเนี่ย
<laughs> เย้ยินดีกับรอเรียวด้วยนะครับรองเท้าเขาหกข้างแล้วของฟูไบจ่าเยฟอร์เรนนี่แอคจัดมีกดอีโมจิใส่กูด้วย มึงมาสิ พี่พี่ไม้รู้มันไหวปะวะ
เฮ้ยรอเลี้ยวรอลำได้นะคูลดาวมันเยอะ
กูไม่มี damage อะกายกูไม่รู้จะไหวหรือ
ก็จริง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 มันลำกูแล้วมันลำกูแล้ว
ถอย
อุ๊ยสวยพี่ไม้
กูดันเลนอยู่
เฮ้ยมันหมดมันหมดหายไปหมดมันหมดมันหมด
หมด
เย้ย
ผมเอ้ยหมดหมด
เย้ย เย้ย เฮ้ยเฮ้ยกูฆ่ามันไม่ได้แต่กูฆ่าไม่ได้อยู่ดี
กลับกลับแตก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 
creep ถูก
ผมไปอยู่
กูอยู่
ส่งออก
ผมไปอยู่
คนเดียว
ไปแล้ว
An ally has been defeated.
ไหวไหมเนี่ย ไหวไหวไหวพี่
You have been defeated.
หัวร้อนอยู่แรงกว่านี้แรงกว่านี้เออสวยใจแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยความหวังมีแต่ว่า
ไอ้บน
กลางกลางด้วยกลาง
ไอ้เราเลี้ยววิ่งบนเลยเราเลี้ยววิ่งบนเลยกูไปกลางเอง
ต้องก่อไฟ
รอเลี้ยววิ่งบนเลยรอเลี้ยววิ่งบนเลย
ไม่ได้เว้ย
กูมาแล้ว
ทันเหรอวะมันก็ต้องช่วยกลางกันก่อนวะ
ป้อมเลนกลางของเรา
ช่วยกลางก่อนด้วย
ได้อยู่ใจแล้วมาเร็วใจแล้วมาด้วยใจแล้วมาด้วย ได้อยู่ใจแล้วมาเร็วใจแล้วมาด้วยใจแล้วมาด้วย
Golden เติมเกม ร้านเติมเกมสุดคุ้ม เพียงใช้แค่ Open ไอ ดี เติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงแค่แอดไลน์ at Golden เติมเกม เติมไลน์ก็ได้ เติมเว็บก็ไว อย่าลืมติดตามหน้าเพจเพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ เติมได้เติมดี เติมที่ Golden เติมเกม
เคลียร์ก่อนไอ้ไม้
ไอ้เหี้ยกูตาย
ไอ้ไม้
สัตว์ เอาใจแล้วตาย
มึงตายจริงเหรอ
เจราครับสิ่งที่คุณทำได้ในตอนนี้ก็คือใช้วาทศิลป์คุณในการต่อรองในการพิมพ์ได้
เราขอชนะได้ไหม ไอ้เหี้
เราขอชนะเลย
ยออกไป
เทสดี
เดี๋ยวจอกูไปแล้ว เฮ้ยจอกูกลายร่าง
เหี้ย
เอามาพันหนึ่ง
เฮ้ยพันหนึ่งเองไอ้สัตว์
ไอ้คุ้มนะพี่ดิวได้ดิวได้พี่ถ้าพี่ดิวได้ผมก็โอเค
เออ เอาพันหนึ่งมึงดิวไปมึงดิวไปมึงดิวไป
พี่ต้องทำให้มันพี่ต้องทำให้มันเชื่อให้ได้
เอามาดิ
แล้วผมขอชนะได้ไหมคืออะไร
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ได้
เดี๋ยวให้พันหนึ่ง
ฝากดูแลป้อมด้วย
โอ้ยกว่ากูจะพ่นเสร็จ
ไอ้เหี้ยนี่มันมามันมามันมาทำทรงเข้มไหวเอนโซ
เออมันมาแบบจริงจัง
เหี้ยโต้มึงเป็น
เอน
อะ
เหี้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูตัดผมหน้าไม้เอาแหว่งเลยเหี้ยเป็นมึงบ่นเหี้ยอะไรฮะ
ไอเอนโซไอ้เหี้ย
ต้องต่อรองและและและมันเล่นด้วยและมันเล่นด้วย
กดยอมแพ้จะมีเซอร์ไพรส์
แล้ว โอ้ยเหี้ยล้ำไม่หยุดเลยเหี้ยรอดอยู่
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
แล้วกูได้กลางด้วยไอ้เหี้ย
แลกมาไม้พันหนึ่ง
ไปขอขอขอทูวันนี้ทูวันนี้
มึงต้องคุยภาษาทูมันนี่
ดิวได้ก็โอเค
โอ้ยแล้วตู เฮ้ยผมโอ้ไม่เชื่อ
ผมไม่เชื่อ
ไอ้
เชื่อ
ไม่เชื่อมึงก็โง่อะไรเหี้ยไล่พัน
ฆ่าแม่งดิสัตว์
กูมาแล้วกูมาแล้วในพุ่มมันมี
ตายตายผมตีขี้ผมตีขี้ผมตีขี้ตาย solo queue assist สองสวย
โอ้ โอ้ โอ้
Enemy onslaught.
เลขบัญชีมาเดี๋ยว โอนมัดจำให้ก่อน
ถ้ามันโอนมัดจำแล้วพี่โดนมันบิดนี่ฮาสัตว์เลยไอ้เหี้ย
เออเออเออมึงโอนมาจำไปไอ้ไหมตอนเนี้ยกู
โอนมัดจำก่อน
เดี๋ยวกูกันบ้านไว้
โอนมัดจำแล้วโดนบิดเหี้ยอย่างฮา
เราต้องยื้อเวลาให้มันนานเพื่อให้มันคุยเสร็จเดี๋ยวแม่งจบก่อนเว้ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ยฆ่ามันดิฆ่าดิ
An ally has been defeated.
โอ้โหนาตาย่ากูกว่าจะวนได้ไอ้เชี่ย
พอเลนผมขอคืน พอเลน
ก็จะหมด
Enemy has been defeated.
ผมไม่มีอะไรเลยครับคืออะไร กูว่า นาตาย่ามานาหมด ขอบคุณน้องกดชพาด้วยครับโอ้กูโดน
ป้อมในของเรา
มึงก็มาดิสัตว์มึงก็มาดิ
เหี้ยเช่มอไซค์มอไซค์เท่เกินเลย
กูตัดแมนมอเตอร์
มาดิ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 
อย่างน้อยกูกูยืนกูไปยืนขู่มันได้ไหม
ป้อมในของเรา
ได้ได้
ถูกโจมตี
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะห้าสี่สู้ได้วะเนี่ยเฮีย ไอ้เฮียแวนโอ้โหเฮีย
ค่าตัว
แวนตัวเทพ
Ally has been
กู
ไอ้
defeated.
ยืนขู่กูยืนขู่
An ally has been defeated.
แอด
เฮ้ยมัน
โอ้ย
ผมมาส่ง
มันมัน
ไอ้ฟลอเรนติโน่รู้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยฟอเรนติโนรู้จริง
ลองกดยอม
ป้อมในของเรา
จะได้ออกคลิป
ถูกโจมตี
เกมแพ้เขาไม่ลงคลิป
รู้เขาชนะ
Tower has been destroyed.
เออออก ออกคลิป ออกคลิปเดี๋ยวดิมึงอยากออกคลิปหรือเปล่า
เออ
นี่แพ้ตานี้ไม่ลงนะ
มึงต้องบอกว่าชื่อเสียงที่พวกมึงสร้างมาจะเฉิดฉายวันนี้ล่อมันหน่อย
ไอ้เหี้ยกลายเป็นเกมเจรจาไปไอ้สัตว์ โคตรหัก
สามก๊กไป พวกกูยอมแล้วกูรู้แล้วพวกมึงเก่งไอ้เหี้ยยอมให้กูเถอะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
คนเจ็ดสิบล้านคนกำลังจดจำมึงไอ้เหี้ย
เหี้ยแพ้ ทั้งประเทศไทย
มึงยอม
เฮ้ยทำไมต้องได้แหวนด้วย
ป้อมในของเรา
ว่ากูยอมเจอแบทแมนเนี่ย
ถูกโจมตี
ฆ่ามาในแวน
โอ้กู
ป้อมป้อมป้อมแล้วกูยืนขวางป้อม
กูเชียร์แล้วต่อยเดียวเกือบขิด
ไอ้เชี่ยพอกดแล้วแม่งหนีเดี๋ยวเดี๋ยวออกจอเวทอ่ะ กลางกลางก่อนกลางก่อนเคลียร์คลิปดินาตยะเออเคลียร์คลิปเคลียร์คลิป
ป้อมในของเราถูกโจมตี
นี่มันไม่ยอมอ่ะ
ยื้อไปเดี๋ยวมันก็เหนื่อย
เดี๋ยวมันก็เหนื่อย
เจ มึงระหว่างนั้นมึงก็เจรจาไปดิ
พี่
ลุมแวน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 
อีกนิดผมก็ด่าพ่อมาแล้วมึงไม่คุยกับผมนี่เนี่ย
ไอ้เหี้ยจะถึงแล้วถึงถึงถึง ขอนิดนึงขอนิดนึง อ้า
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวกูหรือเปล่าโอ้ยเหี้ยนึกว่ากูไอ้สัตว์
เร็วๆขอร้อง
แม่ง
ไอ้เหี้ยกับเมียกูยังไม่ขอขนาดนี้เลยไอ้เหี้ยเอาดิ
เฮ้ยไอ้ไม้กูโคตรแรงเลยแต่กูฆ่าไม่ได้ตอนเนี้ยกูแรงแล้ว
เพื่อนผมไม่ยอม กูว่าไอ้เหี้ยเอนโซไอ้เอนโซแน่นอน
ว่ามันมีคนกดยอมเลยเว้ยแต่มันมีคนไม่ยอมไอ้แวนแวนเนียน
สี่เลยเหี้ยอย่าโม้โม้
เขาทักซี่
กูแรงนะเดี๋ยวมึงซ้ำมันเองนะ
พี่บี
ฮะ
มันรู้จักพี่เว้ย
ฮะ
มันพูดว่าแอดเว้ยพี่
พี่วีเอง <laughs> พี่วีเอง
โคตรตอแหลไอ้เหี้ยก็เชียร์พี่วี
กูพี่มึงเออพี่วีเอง
เอาแม่งนี่พอเล่นเนี่ยเหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเคลียร์กลางก่อน
พี่วีเอง
โอ้ยมันล้ำล้ำ
ไม่ได้
บอลเรียกมึงล้ำสู้มันดิ
ก็รักไอ้จะมีนะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
กูเริ่มแรงแล้วนะ
พี่ พี่วีเองไอ้เหี้ยอย่างที่
แมวอุ้ย บึ้ม
พี่วีไปฆ่ามันกับพี่แล้วไม่อยู่กับผมอ่ะ
โอ้ยสัตว์อย่างแรงมวย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เคลียร์คลิปเคลียร์คลิปไป โอ้โหรอเลี้ยวโดนอย่างแรง พี่เองไอ้เบสกูลองเดาชื่อมันก่อน
ไอ้เบ้
ไอ้เวสเออ
ไอ้เบ้ ทำไมถึงเป็นไอ้เบ้
กูก็ไม่รู้แล้วมันจะชื่ออะไรเบสมันน่าจะโหลสุดแล้ว
โจมตี
ไอ้โบ
เอนโซ
ไอ้นี่มันถึงรอบเลย
ไอ้เฮียนี่ก็จะตีป้อมจังไอเอนโซ่เป็นเนี่ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
กูอยากเข้าไปเล่นด้วยกูขอโทษ
อ้าว อ้าวอ้าวโอ้ยเก่งกันจริงๆ
You have been defeated.
แม่งได้เวนไอ้เหี้ย
วาทศิลป์ไม่สำเร็จ
Has
เฮ้ยมันอาจ
เข้ามา
มันอาจจะกดยอมตอนนี้ก็ได้นะ
Double kill.
ถ้าเราจะโทษเราก็ต้องโทษฝ่ายเจรจาแหละ
กูไม่ไหวแล้วนะไอ้เหี้ย
มันจะกดยอมไหมมันจะกดยอมไหม ไอ้เหี้ยแอคนะแอคนะ
ไอ้เหี้ยมันทรมาน ไอ้เอนโซมึงเป็นไรวะไอ้สัตว์มันตีป้อมเราไอ้เหี้ย
กายมึงบอกกูตัดต่อนะแบน
กลับไป
เซนเซอร์ชื่อห้าคนตลอดเกมทีมนู้น
อะไรนะไอ้ไหม
เซ็นชื่อ
ไอ้เหี้ยคนหายสัส
เซ็นชื่อเซ็นชื่อทีมมันห้าคน
เซ็นชื่อทีมมันห้าคน
เซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์ทีมมันห้าคนเลยชื่อ
เออเออเซ็นเซ็นเบอร์เบอร์เบอร์ตลอดเลยแบบเอนโซเดินมาแล้วเบอร์หน้าเอนโซเลยนะ
มันมันน่าเหรอ
เบอร์เลยเบอร์ไม่หมดไอ้เหี้ยไม่ต้องให้แม่งเห็น
เออ เออ ไม่ต้องเห็นชื่อแม่งเลยเบอร์ไปเลย
แต่กูอยากเจอแม่งอีกรอบเหลือเกินว่ะกูหมั่นไส้
เอาจริงนะ กูอยากเล่นอีกทีว่ะเอาจริงๆนะกูว่ามันมีโอกาสนะเว้ย
เหี้ยกดคนล้างล้างคนแม่งเลยไอ้เหี้ย